Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะ GoodDay Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปวัฒนธรรม และสวนนานาชาติ ภายในอุทยานหลวงแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ และอยู่กับดิฉันกมลชนก ณัฐศรี เรามาเริ่ม episode แรกด้วยการให้สาระความรู้ของพืชดอกที่มีจำนวนมากที่สุด อันดับหนึ่งจากพืชพันธุ์ไม้ทั้งหมดที่มีในโลก นั่นก็คือกล้วยไม้ หรือภาษาเหนือบ้านเราเรียกว่าเอื้องนั่นเองค่ะ แต่กล้วยไม้ก็มีหลากหลายพันธุ์ หลากหลายลักษณะซะเหลือเกิน บางคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการกล้วยไม้เนี่ย ก็อาจจะไม่ทราบได้ หรือทำให้เกิดความสับสนเมื่อเราดันไปเห็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะแปลกตา และเกิดข้อสงสัยต่างๆนานาขึ้นว่า เฮ้ย กล้วยไม้นั้นน่ะมีกี่ชนิดกันแน่ ดังนั้นวันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องการจำแนกกล้วยไม้กันค่ะ การจำแนกกล้วยไม้สามารถแบ่งได้เป็นสี่ลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง การจำแนกกล้วยไม้ตามลักษณะของถิ่นที่อยู่อาศัย สอง การจำแนกกล้วยไม้ตามลักษณะการเติบโต สาม การจำแนกกล้วยไม้ตามลักษณะการหาอาหาร และ สี่ การจำแนกกล้วยไม้ตามหลักพฤกษศาสตร์ การจำแนกกล้วยไม้ตามลักษณะของถิ่นที่อยู่อาศัยแบ่งได้เป็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล้วยไม้อิงอาศัย สอง กล้วยไม้ดิน สาม กล้วยไม้ที่อาศัยบนหิน เริ่มด้วยกล้วยไม้อิงอาศัย เป็นกล้วยไม้ที่อาศัยบนไม้ยืนต้น โดยที่มีรากช่วยในการยึดเกาะให้ติดแน่น และยังสามารถหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นได้ด้วย หากดิฉันพูดชื่อออกไปคุณผู้ฟังจะต้องร้องอ๋อเป็นอย่างแน่นอน นั่นก็คือกลุ่มกล้วยไม้สกุลฟ้ามุ่ย สกุลเอื้องกุหลาบ สกุลสิงโตกลอกตา และสกุลหวาย ข้อสอง กล้วยไม้ดิน ซึ่งก็เป็นไปตามชื่อเลยค่ะ กล้วยไม้กลุ่มนี้เป็นกล้วยไม้ที่มีรากหรือส่วนของลำต้น อาศัยที่หน้าผิวดินหรือใต้ผิวดิน เรียกว่าลำต้นใต้ดิน หลายชนิดสามารถเจริญเติบโตได้ทุกฤดูกาล เช่น ว่านน้ำทอง ว่านนกฮูม มักพบกล้วยไม้เหล่านี้ในป่าดงดิบ กลุ่มนี้จะมีจำนวนชนิดรองลงมาจากกลุ่มกล้วยไม้อิงอาศัยนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายของการจำแนกกล้วยไม้ตามแหล่งถิ่นที่อยู่อาศัย ก็คือกล้วยไม้ที่อาศัยบนหินนั่นเองค่ะ ลักษณะของกล้วยไม้นี้ก็คือมีการเจริญเติบโตและขยายเผ่าพันธุ์ โดยที่อาศัยอยู่บนหินแทนการยึดเกาะบนดินหรือต้นไม้ มักพบอยู่ใกล้กับไลเคนแล้วก็มอสนะคะ ส่วนตัวแล้วดิฉันรู้สึก Amazing กับกล้วยไม้กลุ่มนี้มากๆ เพราะว่าโดยทั่วไปนั้นต้นไม้หรือพันไม้ต่างๆ ก็จะเติบโตจากบนดินซะส่วนใหญ่ เลยทำให้กล้วยไม้กลุ่มเนี้ยดูแตกต่างแปลกตาแล้วก็สวยงามในเวลาเดียวกันค่ะ การจำแนกในข้อต่อไปนะคะ เป็นการจำแนกกล้วยไม้ตามลักษณะการเติบโต ซึ่งมันก็คล้ายกับการเติบโตของคนเรานั่นแหละค่ะ ครอบครัวมีลักษณะแบบไหน ถูกเลี้ยงดูมาอย่างไร ก็จะโตมาเป็นแบบนั้น แต่ก็สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขึ้นอยู่กับสังคมและก็สิ่งแวดล้อมในขณะนั้นด้วย กล้วยไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่นี้เกิดมาแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ เพราะกล้วยไม้เป็นพืชไม่ใช่คนนั่นเองค่ะ จึงแบ่งได้เป็นสองข้อดังนี้นะคะ เริ่มที่ข้อแรก หนึ่ง การเจริญเติบโตทางปลายยอด เป็นลักษณะการเจริญเติบโตของส่วนยอดที่ไม่จำกัด แล้วก็ยังสามารถสร้างเนื้อเยื่อเจริญใหม่ที่ด้านข้างได้ ยอดใหม่ที่เกิดขึ้นก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกันค่ะ กล้วยไม้ที่มีลักษณะการเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ ก็คือสกุลฟ้ามุ่ย สกุลเอื้องหนวดพราหมณ์ สกุลช้าง แล้วก็สกุลเข็มเป็นต้นค่ะ ข้อต่อไปนะคะ การเจริญเติบโตทางด้านข้างของลำต้น เป็นลักษณะการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายยอดที่มีอยู่อย่างจำกัด จะมีการสร้างยอดใหม่ในฤดูกาลที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ เช่น กล้วยไม้สกุลกาเลการอน กล้วยไม้สกุลหวาย เดินทางมาถึงข้อที่สามกันแล้วนะคะ ข้อที่สามนี้เราจะจำแนกกล้วยไม้ตามลักษณะอาหารค่ะ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตต้องดำรงชีวิตด้วยการกินอาหารเหมือนกัน มาดูกันดีกว่าค่ะว่าอาหารที่กล้วยไม้กินนั้นแบ่งออกได้เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกก็คือกล้วยไม้นะคะ สามารถสังเคราะห์อาหารกินเองได้ เป็นกล้วยไม้ที่มีคลอโรฟิลล์และสามารถสร้างอาหารเองได้ จากการสังเคราะห์แสงคล้ายพืชทั่วไปเลยค่ะข้อที่สองนะคะ คือกล้วยไม้กินซาก เป็นกล้วยไม้กลุ่มเล็กที่ไม่สามารถสร้างอาหารกินเองได้ เนื่องจากไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ แต่ก็จะอาศัยอาหารจากจุลินทรีย์บางชนิด และสามารถพบได้เฉพาะช่วงที่ออกดอกเท่านั้น กล้วยไม้กลุ่มนี้ก็คือเอื้องแฝง กล้วยปวก กล้วยส้มสยามเป็นต้นค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะ ของการจำแนกกล้วยไม้นี้ก็คือการจำแนกตามหลักพฤกษศาสตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นหกวงย่อย มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ วงย่อยแรกนะคะ Apostasioideae จัดได้ว่าเป็นกล้วยไม้ที่โบราณที่สุด วงย่อยที่สองคือ Cyperpedioideae พบได้ทั้งที่เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยแล้วก็กล้วยไม้ดินนะคะ วงย่อยที่สามนะคะ ชื่อว่า Neotoideae เป็นกล้วยไม้ดินแล้วก็กล้วยไม้กินซาก วงย่อยที่สี่นะคะ ก็คือ Orchidoideae จะมีหัวแบบมันฝรั่งอยู่ใต้ดิน วงย่อยที่ห้านะคะ เป็นวงย่อยรองสุดท้าย เรียกว่า Epidendroideae วงย่อยที่หก วงย่อยสุดท้าย เรียกว่า Vandoideae จบลงไปแล้วนะคะ กับการให้ความรู้เกี่ยวกับการจำแนกกล้วยไม้ตามเกณฑ์ต่างๆ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วน episode ต่อไปนั้น เรายังคงอยู่กับหัวข้อของกล้วยไม้อยู่นะคะ ซึ่งจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกล้วยไม้สกุลต่างๆ แต่ว่าจะมีสกุลอะไรบ้างนั้น ต้องรอติดตามนะคะ รับรองว่าเป็นตอนที่สนุกแล้วก็น่าสนใจอย่างแน่นอน และทุกท่านนะคะ สามารถรับชมเราผ่านช่องทาง YouTube Good Day Station TikTok Good Day Station หรือ Spotify เราก็มี Good Day Station เหมือนกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ หากใครที่จะต้องการหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ หรือความเป็นมาในสถานที่ต่างๆของอุทยาน สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของอุทยานได้เลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลพาร์คราชพฤกษ์ ดอท โอ อาร์ จี นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับ Good Day Station Podcast สถานีผู้วันดีๆของคุณ